สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดียามมื้อเช้าจ้ะพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงนะคะ ที่ก็มาส่งลูกคือเก่าจ้ะ แต่ว่าตอนนี้รอโอกุดอยู่ เพิ่นลืมลืมกระเป๋าอันนักเรียนจ้ะก็เลยกลับไปเอาเนาะ ดีแน่ว่าแต่บ่ไกลบ้านจ้ะ เบิ่งเด้อ นะคะ เออนะมาด้วย ตามมาทุกมื้อเลยจ้ะ ตอนนี้ก็รอ รออาย ค่ะ โอกุดกับ กับเออนะรอโอกุด มันดุดกับเออนะรอโอกุดจ้ะ มักเบาซื้อลูกสลับกัน เบิ่งดู อ่ะมันดุด มันดุดครับ ดุดเอ้ย เออนะ เออนะ แต่ว่านางฟากิลิกเพิ่นบ่ใครมานำจ้ะเพิ่นหนาวเนาะ หันหลังหาเจ้ามั่งอันค่ะพี่น้องตรงหันเนาะตรงหันมันจะเป็นเอ่อเมื่อก่อนมันจะเป็นเอ่อร้านพวกเฮ็ด ขนมปังเนาะค่ะ แล้วก็จะมาเป็นร้านขายของมือสองเนาะ ร้านตัดผมจ้ะ ตอนนี้เขาเจ้า เขาเจ้ากะสิรื้อเนาะค่ะอาจจะเฮ็ดคอนโดหรือหยังประมาณนี้แหละ เดี๋ยวว่าจะพาพี่น้องย่างไปเบิ่งหอยเนาะจ้ะแต่ว่า
Mamma, kan gå?
มันเป็นน้ำแข็ง เดี๋ยวรอรอมันดุดก่อนลูกเอ้ยรออุกุดก่อนลูก เฮ้ยเออนา เออ นา
Mamma, I'll be late.
เออนาอย่าดูแลแก เออนา
Mamma, I'll be late. Mamma, I'll be late.
ระวังตกนะลูก ตรงนั้นมันตกนะ โอ้โห ฮัลโหล สวัสดีครับ
อะไรคะ
เออ นี่ค่ะ <laughs> เล่นท่าอ้าย อ้ายว่ามาจักเทื่อ เห็นบ่น้อจ้ะ
K E C K T C
ย่างออกเพิ่นย่างอันออกมาก่อนแม่เนาะจ้ะแม่ก็คิดว่าเพิ่นเอาอัน
K
เอาเอ่อกระเป๋ามานำแล้ว
K T
ทันลืม
S
ปะค่ะ
Mamma,
ครับลูก
jeg, i, i, jeg, i går laga laga barnehagen ei, ei klone.
โอ้
Og så den var bare rosa.
บาลาลูซะ
Ja,
โอ
jeg liker pink.
้ ยูริแกพิง
Ja, veldig mye.
ยา เพิ่นบอกว่าเพิ่นมักสีชมพูหลายหลายว่าซั่นนะอุ้ยอุ้ยอุ้ย no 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 โอกุดมาแล้ว กำลังเดิน มา
Jeg ser litt han.
ฮะ
Jeg ser litt han.
นั่นไงเห็นแต่หัว ดอบดอบอยู่ โอกุจินตาชินตาชินตาโอกุจินตาชินตาชินตา บอกโอกุสิ <laughs> มันดุดหน่อย เอามันดุด เร็วๆจ้ะล่ะ เอาโอกุเร็วๆสายแล้วลูก ไป บ๊ายบาย หายโอกุมาแล้วจ้ะ ยังดอบดอบ เสือกับตัวใหญ่ค่ะ โอ้น่ะแมวกระถา แมวกระถาจะคล้องจ้ะ เฮาบ่ไปก็บ่ไปได้จ้ะแมวก็ได้ เฮายามไปแล้วก้น <laughs> พี่นะ ซักปิโก้ ซัมเออนะ เออนะเว้นแต่พ่อดา เออนะรอหนูล่ะลูก ครับปิโก้ดุด บ๊ายบายเด้อบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะไปลูกปะเอากูสายแล้วลูกมา บ๊ายบายค่ะ